สบายดีทุกคน มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดมัทฉะชาเขียวน้ำผึ้งอีกแล้ว เพราะว่ากินไปเทื่อก่อนคือแซ่บแรงเนาะ มักแล้วก็ติดใจเลย อุปกรณ์เราก็มีคือถ้วยชงมัทฉะ แล้วก็มัทฉะ น้ำร้อน แล้วก็เครื่องตีฟองนม เพราะว่าเราบ่มีอัน อิหยัง แป้งตีเป็น เป็นแบบคือไม้ไผ่นั่นน่ะ อ่า อุปกรณ์ต่อไปเราเทมัทฉะใส่ น้ำร้อนใส่ อ่า แล้วก็ใช้เครื่องตีฟองนม ตัวนี้ใช้แทนแป้งไม้ไผ่ได้เนาะ สำหรับคนที่ยังบ่มี สูตรของเราต้องมีน้ำผึ้ง น้ำผึ้งใส่ น้ำก้อนใส่จอก แล้วก็ตามด้วยเทมัทฉะที่เราผสม แล้วเราเทใส่กันแบบนี้เลย สูตรนี้คือแซ่บแรงบอกเลย กินแล้วติดใจ สำหรับเนาะมือใหม่คือเราบ่ค่อยกินมัทฉะปานใด เรามากินที่นี่ก็คือติดใจแรง ทุกคนไปลองเฮ็ดกินได้เนาะ เพราะว่ากินง่าย มีประโยชน์นำพร้อม แล้วแล้วเราก็จะไปนั่งมุมเก่ามุมเดิมของเรานั่นเอง นี่เนาะ นี่คือมุมโปรดของเราที่เรานั่งกินประจำ กินเพลินเลย ขอขอบใจทุกคนที่เบิ่งจนจบ บ๊ายบาย